สิพาอ้ายไปเบิ่งอีหยังอ้ายเขาคือติดป้ายใส่อะนะ
ฮะ
เขาคือติดป้ายใส่
ไสที่ไปไส
หันเด้หันได้บอลคองเขานะเขาคือเขียนตัวหนังสือใส่
โอ้ขายของฮะ
แม่นฮะ
เอ้า เขาก็ติดป้ายไว้นั่นในหนองเมืองไทยเขาต้องติดชัดเจนเด้ เขาต้องติดชัดเจนอยู่แล้ว เป็นหยังคือว่าสงสัยคือแปลก
มันคือแตกต่างกันกับบ้านเฮาบ้านเฮาเขาคือบ่ติดอ่ะ
บ้านไหนบ้านเฮาอยู่ตลาดบ้านเฮา
อยู่ตลาดบ้านเฮาน่ะบ่ได้ติดป้ายเลย
เอา เอาบ่ได้ติดบ่
ย่างไปป้ายอิหยังก็บ่ได้ติดนะ
เอาเจ้าไปซื้อของเจ้าเบิ่งยังไงบัดนี้เขาจะจึงฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
เบิ่งจะได้ก็คือถามเอา
ของถามเอา
แม่น
เอาเขาบ่ได้ติดป้ายราคาเป๊ะๆบ่
ต้ องจับขึ้นมาเบิ่งเลยก็ว่าอันนี้เท่าไรเท่าไรนั่นนะ
โอ้เจ้าไปเห็นอยู่ตลาดนี่
ผมมาเห็นอยู่ตลาดสดนี่นะเขาจะติด
ตลาดประเทศไทย
แม่นอยู่ตลาดสดประเทศไทยก็คือเขาติด
มันติดทุกบอน
เอาป้ายติดใส่นะ
โอ้ติดราคาเลย
ทุกบ่อนแม่น
แม่นอยู่บ่แม่นตัวอ้ายบ่
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งบ่
ไป
เอ้าแม่นแท้บ่น้องแก้ว
แม่นแท้
ติดทุกร้านบ่
ติดทุกบ่อนทุกละ
เอ้า
ด้านหนึ่งติดหลายบ่อนเด้
โอ้ราคาต้องชัดเจน
แม่น
ไปพี่น้อง
แบบมันแตกต่างกันกับบ้านเฮาหลายนะ
แม่นแท้บ่แม่นน้องแก้วตัวอ้ายบ่
บ่ได้ตัวอ้ายมาเบิ่ง
โอ้ทุกคน
นี่
ป้าพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่ตลาดอาหารทะเลนะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้มากับน้องแก้วสาวลาวน้องแก้วสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้ครับทุกคนนัดนายมายังมื้อนี้น้องแก้ว สิพาไปไสมาเลยนี่
สิพาอ้ายไปเบิ่งอีหยังอ้ายเขาคือติดป้ายใส่อะนะ
ฮะ
เขาคือติดป้ายใส่
ไสที่ไปไส
หันเด้หันได้บอลคองเขานะเขาคือเขียนตัวหนังสือใส่
โอ้ขายของฮะ
แม่นฮะ
เอ้า เขาก็ติดป้ายไว้นั่นในหนองเมืองไทยเขาต้องติดชัดเจนเด้ เขาต้องติดชัดเจนอยู่แล้ว เป็นหยังคือว่าสงสัยคือแปลก
มันคือแตกต่างกันกับบ้านเฮาบ้านเฮาเขาคือบ่ติดอ่ะ
บ้านไหนบ้านเฮาอยู่ตลาดบ้านเฮา
อยู่ตลาดบ้านเฮาน่ะบ่ได้ติดป้ายเลย
เอา เอาบ่ได้ติดบ่
ย่างไปป้ายอิหยังก็บ่ได้ติดนะ
เอาเจ้าไปซื้อของเจ้าเบิ่งยังไงบัดนี้เขาจะจึงฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
เบิ่งจะได้ก็คือถามเอา
ของถามเอา
แม่น
เอาเขาบ่ได้ติดป้ายราคาเป๊ะๆบ่
ต้ องจับขึ้นมาเบิ่งเลยก็ว่าอันนี้เท่าไรเท่าไรนั่นนะ
โอ้เจ้าไปเห็นอยู่ตลาดนี่
ผมมาเห็นอยู่ตลาดสดนี่นะเขาจะติด
ตลาดประเทศไทย
แม่นอยู่ตลาดสดประเทศไทยก็คือเขาติดเอาป้ายติดใส่นะ
มันติดทุกบอน โอ้ติดราคาเลย
ทุกบ่อนแม่น
แม่นอยู่บ่แม่นตัวอ้ายบ่
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งบ่
ไป
เอ้าแม่นแท้บ่น้องแก้ว
แม่นแท้
ติดทุกร้านบ่
ติดทุกบ่อนทุกละ
เอ้า
ด้านหนึ่งติดหลายบ่อนเด้
โอ้ราคาต้องชัดเจน
แม่น
ไปพี่น้อง
แบบมันแตกต่างกันกับบ้านเฮาหลายนะ
แม่นแท้บ่แม่นน้องแก้วตัวอ้ายบ่
บ่ได้ตัวอ้ายมาเบิ่ง
โอ้ทุกคน
นี่
เอ้าแม่นอีหลีเนาะน้องแก้ว
แม่น
โอ้ คือตลาดขายของนี่มันปิดทุกอย่างเลย
แม่น นี่
โอ้พี่น้องครับ
อ้ายมาเบิ่ง
เนาะ นี่อาหาร
นี่ เห็นบ่
โอ้อาหารสดพร้อมเลยนี่
แม่นเขาจะติดป้ายใส่นะ
โอ้ทุกคนเนาะนี่อาหารทะเลนะครับ โอเคโอเคไปน้องแก้วย่างต่อ ติดโคราชบ่น้อง
อ้ายมาเบิ่งนี่ติดคู่ร้านอ้ายนั่น
โคราชบ่
มื้อนี้เขาเจ้าติด
ติดโคราชดีๆน้องแก้วเนาะ
เขาจะ
โอ้พี่อาหารทะเลสดๆก็มีพี่น้อง โอ้พี่น้องคุณ
เห็นอยู่นี่เขาจะก็ติดป้ายตั้งขึ้นนี่นี่ นี่
ป้ากุ้งก็สดน้องแก้ว
นี่ นี่ตรงนี้อ้ายกุ้งได้อ้าย
ป้าสุดยอด
อ๋อ
โอ้ราคานี่เป๊ะๆเลยเนาะน้องเนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวพี่น้องน้องแก้วเอาไม่ความจริงอีดีด้วยนี่ทุกคน
นี่ เห็นบ่
โอ้ถ้าอยู่บ้านเฮานี่แบบต้องได้ถามบ่
ค่อย แม่นต้องได้ถามว่าราคาเท่าไรเท่าไรอันนี้เขาจะติดไว้
โอ้
น้องแก้วเคย
จะสงสัยบ่ด้วยว่าจังได
แม่นสงสัยเพราะว่าน้องแก้วเคยย่างผ่านเด้ ย่างผ่านแฮะเขาจะติดป้ายเป็นหยังก็ได้ถามเขาเจ้านะ
โอ
เขาจะว่าติดราคานะ
้ โอ้ต้องชัดเจน
แม่นเขาจะว่าติดราคา
โอ้ครับพี่น้องน้องแก้วว่า
แตกต่างได้กับบาทเท่าไหร่เอ้ย
แม่นบ่
แม่น
กูร้านบ่น้องกูร้านบ่
มาเบิ่ง
ไปพาไปเบิ่งหลายๆร้านไป
นี่ เห็นบ่นี่
โอ้นะครับพี่น้อง
300
ติดป้ายชัดเจนเนาะ
300นี่
ครับผม
นี่
เพิ่นก็เว้ามวนพร้อมได้ไหมค่ะฟังไทยนะ
แม่น แม่น
บ่ได้เว้าแบบหายคือว่าเฮาเลย ไม่ค่ะว่าเฮาบางคนโอ้ยไปซื้อทำไมขอเพิ่นนี่
เบิ่งที่อ้ายนะเขาจะติดไว้คูบอร์ดอะ
โอ้ชัดเจนดีครับพี่น้องนี่เนาะราคา ตลาดสดทุกคน โอ้น้องแก้วก็สังเกตเนาะครับ ไปฟังได้ยินน้องแก้ว
มาพี่ย่างมาเบิ่ง
ไปยังไงบอลทุกคนเลยนี่ตลาด
ย่างหลายๆบ่อนแต่ว่าเขาจะติดเบิดคูบอร์ดเนี่ย
แมน โอ้น้องแก้วสงสัยมาเป็นหยังเขาคือติดตุกร้านแม่นบ่
แม่นสงสัยก็คือสงสัย
เดี๋ยวไอ้สิบอกสุพังเนาะพามาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเพิ่นติดแท้บ่นะครับ
ติดแท้นี่
โอ
อ้ายก็มาเบิ่ง้ในนี้นี่เห็นบ่เป็นแซ่อันจังซี่นี่เขาจะก็ติดราคาใส่
โอ้ปลาหมึกนะครับทุกคนเนาะ
เห็นบ่เขาจะก็เอาราคาเอาหยัง
นี่ชัดเจน
ติด
ครับผม
ใส่
อ๋อมีกุ้งมีหมึกปูนะครับ
แม่
เอาแล้วครับฟังพี่ฟังพี่ มันมีคนเหรอฟังนะเอามาฟังนี่เลย
เห็นบ่
โอ้เนาะถือว่าชัดเจนนะครับพี่น้อง
อ๋อ เขาจะติดใส่คู่หมองด้วยเลยอะแนมไปทางใดก็เห็น้
โอ ครับครับ
แนมไปทางใดก็เห็นบุกแนมไป
เอาพี่น้องแก้ว
มาทางพี่ก็มีอีก
ในสะอาดอยู่เลยน้องแก้วตลาดเพิ่นเนี่ยตลาดสดด้วยนี่
แม่นสะ
เพิ่นก็ยังแบบดูแลแบบยังดีเลยนะครับ
ตลาดสดยังบ่มี เห็นบ่นะ
โอ้นี่ก็มีป้ายไว้เลยกุ้งเต้นอยู่พี่น้อง
นะอ้าย กุ้งลอยน้ำก็มี
เนาะ สุดยอดดีๆ
ก็คือกุ้งสดป่ะนี่
กุ้งสดเลยได้นี่น้อง
โอ้กุ้งลอยน้ำเนาะ
โอ้น้องแก้วสังเกตนะครับ โอ้ไม่ค่าบ้านเท่าเนี่ยต้องได้ถามราคาเลยเนาะ
เนาะแม่ค้าบ้านเฮาก็คือจับขึ้นมาแล้วก็ถามว่าเท่าไรเท่าไร้ก็คือแบบ
โอ ครับ
มันแตกต่างกันก็คือแบบ การโกงง่าย
กันโกงง่าย
แม่นโกงง่าย
โอ้ถามว่ามีราคาเนี่ยเขาตัวเจ้าไรดิ
ตัวอะไรว่าเท่าไรเท่าไรหั่นนะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้แต่ว่าอยู่นี่บ่มีโกงอยู่ฝั่งไทยบ่มีโกง
โอ้ครับครับ ครับผม เนาะสุดยอด เป็นว่าป้ายเป็นแบบ
ก็คือแบบป้ายเพิ่นติดไว้
ติดเบลอเธอนะครับ
แม่น
อุ้ยตลาดสดนะครับพี่น้อง ตลาดสดตลาดสดทุกคน เนาะ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ถือว่าราคาชัดเจนคือน้องแกว่าอีดีครับ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ราคาชัดเจน มี500ก็มี300ก็มีนี่ครับพี่น้อง
เพิ่นมีป้ายมีหยังใส่นะ
พอใจซื้อก็ซื้อไม่พอใจซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะครับ พี่น้องแก้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ ป้ายยังไงบ่เลยเธอเลย
โอ้
หอยสดๆเลยครับ
ตัวนี้หอยเอียงนี่
หอยแครงหอยคาง
หอย
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกทุกคน เนาะ
ปลาหมึกก็มี
คือง่ายๆแบบ
แบบเขาจะติดป้ายไว้
อยู่เมืองไทยเนี่ยเจ้าบ่ต้องถามราคาเด้
แม่นบ่ต้องถามก็คือ
เจ้าเบิ่งโลดว่า ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ครับ
แม่น
นี่น้องแก้ว
ก็คือเฮาบ่ได้ถาม แนมไปก็ฮู้โลด
โอ้ ง่ายเนาะ
เท่าใด แม่น ก็คือการโกงการหยังก็โกงยาก
แม่น โกงยากเด้นั่นนี่ แม่น ที่แบบ ราคาเป๊ะๆเด้
แม่น
นี่ทุกคน พาน้องแก้วมาเดินตลาดจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นแปลกใจเพิ่นว่า
แปลกใจก็คือการติดป้าย
โอ้ คือว่าน้องแก้วนี่ก็ช่างสังเกตเด้อครับ
บอกเขาจะติดเบิดคู่บ่อน
แม่นๆ นี่ติดทุกบ่อน
นี่ถาดอันนี้เขาเจ้าก็ติดนี่
แม่น
สองบ่อน
และอาหารก็สดพร้อมเลยครับ พี่น้อง
อาหารก็สดใหม่ๆ ยัง นี่ กุ้งก็ยังเต้นยังลอยอยู่
ผลไม้ นี่ครับ
กุ้งก็ยังลอยอยู่ก็มีแหละ
กุ้งก็ยังลอยได้
แม่น
โอ้ ทุกคนเนาะ
เขาจะเว้าม่วนอีหลีเลยนะ
แม่น โอ้ แม่ค้าฝั่งไทยนี่เสียงหวานเด้
เสียง อุ้ย โคตรม่วนเด้
ต้องแบบบริการลูกค้าเนาะ
แม่น
นี่ทุกคน
บริการลูกค้าแบบสม่ำเสมอ
โอ้ กุ้ง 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 พี่น้อง
บริการลูกค้าดีขนาดใด ฝั่งไทย
ไปน้องแก้วลองย่างไปโซนนี้
ย่างไป
แล้วเฮามาเบิ่งจุดที่ว่าเห็นบ่ในตลาดสดเพิ่นบ่มีขยะเด้น้อง
แม่น
เขาเจ้าแบบมีการดูแลเลย
ก็คือน้องก็แปลกใจว่าเขาเจ้าดูแลจั่งใดคือสะอาดสะอ้างแท้ โอ้ย ทั้งๆที่เป็นตลาดสดนะ
มีคนเก็บ มีแม่บ้าน มีคนเฮ็ด
มันเป็นตลาดสดเด้อ้าย มีแต่เครื่องคาว มีแต่เครื่อง แต่ว่าเขามาตลาดนี่ เครื่องเหม็นของเหม็นคาวก็บ่ได้เหม็นเลย
ครับผม
บ่ได้เหม็น
ถือว่าสะอาดเนาะ สะอาด สะอาดแบบจุดหนึ่งที่น่า โอ้ พี่น้อง พี่ อันนี้อาหารแห้งน้อง นี่อาหารแห้งก็ยังติดป้ายทุกคน
แม่น
นี่ทุกคน
ติดนี่
โอ้ พี่น้อง
อาหารแห้งก็ติด
นี่ปลาดุกไม่ใส่สีนะครับ
ปลาดุกไม่ใส่สี โลละ 330
โอ้ ครับ ครับ ไปน้องแก้วย่างผ่านจักหน่อย
ย่างผ่านนี่บ่
ไหนย่างผ่านนี่เลย มาเบิ่งเลย โอ้ ป้ายราคาชัดเจนพี่น้องครับ นี่เห็นบ่
โอ้ แม่ค้าปากหวานแฮง
โอ้ ครับพี่น้อง แม่นคนของแก้วว่าดีเด้อครับ
เห็นบ่อ้ายนะ ป้ายนะ
คุณ
ตามร้านนั่นติด
เขาจะติดอีดีอีหลอครับพี่น้อง ทุกบ่อนทุกป้ายได้ติด
ก็คือ ติดไว้คู่บ่อนน่ะนะ แบบว่าเป็นแบบ ตัวหนึ่งขายราคาหนึ่ง ราคาหนึ่ง เพิ่นก็ติดไว้เบิดซุบ่อนน่ะ เห็นบ่
ราคามันก็ติดเบ้อเร่อเท่อครับ
160 70 80 น่ะ
เอาง่ายๆ คือเฮาย่างเข้ามาแล้ว เฮาบ่ต้องถามราคาเพิ่นให้ยาก
แม่น บ่ต้องถาม
มีแต่แบบ เอาอันนี้เนาะ ซี้เอาเลย
มีแต่ว่าเฮาสิเอา เฮาก็ซี้เอาเลยนะ
ครับผม
มาทางนี้เขาเจ้าก็ปิดร้าน
อันนี้เขาก็
แถวนี้เขาเจ้าเปิดยามกลางคืน
เนี่ย เขาปิด อ๋อ กลางคืนบ่นี่
แม่น เปิดยามกลางคืนนะแถวนี้
น้องแก้วสงสัยว่าเป็นหยังเขาคือติดป้ายฝั่งไทยแม่นบ่
แม่น สงสัย
มีกฎระเบียบเด้
มีกฎระเบียบบ่
แม่น มีกฎระเบียบ เพราะว่าถ้าไผบ่ติดป้ายนะ โดนจับ
โอ้
เพราะว่ากฎหมายบ้านเพิ่นน่ะต้องชัดเจนกับลูกค้าเด้
ก็คือการโกงเนาะ
แม่น
คนย่านแบบว่าย่านโกงกัน แต่ว่าฝั่งลาวคือบ่ย่านโกงซะ
เป็นข้อบังคับของเจ้าของตลาดเนาะ เจ้าของตลาดเขาสั่งให้เจ้าติดป้ายทุกร้าน เจ้าต้องติด ถ้าว่าเจ้าบ่ติด เจ้าก็เหมือนบ่ปฏิบัติตามเด้ คือฝั่งไทยนี่เพิ่นต้องปฏิบัติตามแบบทุกขั้นตอน แต่ว่าบ้านเฮาเนาะ ถามว่าอาจจะบ่เข้มงวดกันหรือเปล่า ในแม่ค้าชาวขายก็บ่เอาใจใส่ในเรื่องของการติดป้าย
แต่ว่าการโกงก็ง่ายเด้
ง่ายแหละเนาะ น้องแก้ว ตัวอย่างมาน้องแก้วไปซื้อซี้นหมูนี่ เขาบ่มีป้ายเนาะ น้องแก้วซื้อโลละแสน บัดอ้ายไปเขาซื้อ อ้ายไปเขาเห็นว่าอ้ายเป็นตามีเงินเนี่ย เขาซื้อโลละ 150,000 สิ นี่แหละคือซื้อการโกง หรือบ่กะ น้องแก้วเป็นคนลาวแม่นบ่
แม่น
น้องแก้วซื้อ 100,000 อ้ายเป็นคนไทย อ้ายไปเที่ยวสินะ เขาสิโกงอ้ายเด้
โอ้
เขาคิดว่าอ้ายเป็นคนไทยสินะ เขาจะโกง อันนี้คือความจริงนะครับพี่น้องเนาะ ที่แบบ
โอ้ ก็คือบ่มี
ก็ถือว่าบ้านเพิ่นแบบติดป้าย ติดป้ายทุกร้าน ยอมรับ ยอมรับทุกคน น้องแก้วย่างออกมา
แต่ว่ามาอยู่ตลาดนี่
ครับ
ปู๊ ป้ายเบิ่งแหน่อ้าย มีทุกบ่อน แม่น ทุกมุม ร้านแบบว่าคนละร้าน แต่ว่าเพิ่นก็ติดป้ายใส่ ครับ เห็นบ่ เป็นร้าน เป็นร้านเนาะ แบบ โอ้ แบบ เอาง่ายๆ ก็คือความชัดเจน
แม่น ความชัดเจน
ชัดเจนแบบ ชัดเจนอีหลีโลดแหละ
ก็คือแม่ค้าบ้านเฮาก็สิว่าจั่งใดล่ะครับทุกคน บางคนก็คนลาวเขายังโกงนะ <laughs> แม่ค้าฝั่งลาวบางเทื่อกิโลยังบ่เต็มเลย
แม่น แม่น
กิโลนี่เขาสั่งโลหนึ่ง ว่ากลับมาเฮือนเฮานี่ มาสั่งคืนนี่บ่ฮอดโลซ้ำ
แม่น แม่น
ก็ถือว่าเป็นการโกงกัน ก็สิว่าจั่งใดล่ะครับผม
เป็น
ก็กินบ่ยาวนะครับพี่น้อง
แม่น
กินไม่ยาว
แต่ว่าก็บ่ยาว ก็เพิ่นก็ขายไปเรื่อยๆ แล้ว แม่น เพราะว่ามันแบบว่ามันบ่มี
ขายไปเรื่อยๆ ข้อยฮู้จักว่าเจ้าโกงสิ ข้อยก็บ่เข้าไปร้านเจ้าเลยเด้ รอบหน้าก็บ๊ายบายแล้ว
แม่นหั้นแหละ
ครับ
มันก็คือแบบแนวนั้นเนาะ ลูกค้าแบบว่าลูกค้า ครับผม เขาก็แบบว่าคันฮู้แล้วก็บ่เข้าไปเนาะ แบบนั้นเนาะ
แม่น แม่น โอเค น้องแก้วเนาะ มื้อนี้ก็สว่างแล้ว หายข้อสงสัยแล้ว ก็คือเมืองไทยนี่มีกฎระเบียบในการซื้อของเนาะ ถ้าว่าเจ้าจะโกง หรือว่าเจ้าจะแบบขายเกินราคา ผิดกฎหมาย
โอ้
และเจ้าของตลาดสิบ่ให้เจ้ามาขายอีกเด้ ถ้าว่าเจ้าโกงราคาลูกค้า หรือว่าเฮ็ดของแบบเน่าเสียหั้นนะให้ลูกค้า ก็แม่นจะบ่ได้ขายต่อ
เน่าเสียก็บ่ได้บ่นี่
บ่ได้ บ่ได้ ต้องสดสะอาด
โอ้
ถ้าว่ายัดใส่จังซี่นะ เวลาลูกค้ามาซื้อแล้ว เขาฮู้ว่าสินค้าเจ้าเสีย สินค้าเจ้าเน่า เจ้าก็จะบ่ได้ขายของ แต่แม่น เขาสิไล่เจ้าออกเลย
สามารถแจ้งได้บ่
แม่น แจ้งได้ในตลาด ในแต่ละบ่อนนะ สามารถแจ้งเจ้าของตลาดได้ หรือว่าแจ้งยามได้
อ๋อ
คันน้องแก้วไปซื้อของซี้นะ น้องแก้วโดนเขาเจ้าเอาเปรียบ ตัวอย่างว่าเป็นเอาของเน่าของเสียให้ยัดใส่ให้นะ เฮาถ่ายคลิปหรือว่าไปหายามเลยว่านี่คือข้อยซื้อมาสดๆ แต่มันเน่ามันเสียนี่ เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็เจ้าของตลาดเขาสิมาเบิ่งแยงให้เฮาเลย ง่ายๆ นี่คือกฎระเบียบบ้านเพิ่นเนาะ คนไทยฮู้ดีนะครับ คนไทยเขาก็เลยบ่กล้าที่จะแบบจะเอาเปรียบกัน เพราะว่ากฎระเบียบบ้านเพิ่นเคร่งครัด
เคร่งครัดแฮงเนาะ แม่น แบบว่า แม่น เอาง่ายๆ คือเอาเปรียบเล็กๆ น้อยๆ แม่น ก็คือเป็น
บ่ได้ เป็นข่าวใหญ่เลยบางเทื่อ
เป็นข่าว
แม่น เสียหาย เจ้าเสื่อมเสียเองเลย
เสื่อมเสีย เห็นบ่ ตัวเองเนาะ
ขนาดน้อยหนึ่งก็ยังออกข่าว เห็นบ่ นี่แหละคือการให้เกียรติแก่กัน หรือว่าการให้ความสำคัญแก่กันเนาะพี่น้อง โอเค ชัดเจนแล้วทุกคนเลยคลิปนี้นะครับ น้องแก้วสาวลาวว่าเป็นหยังเพิ่นคือติดป้ายทุกร้าน ก็ย้อนว่าความโปร่งใส การเอาเปรียบเอารัดกันนะครับทุกคน โอเค ชัดเจนครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเนาะน้องแก้ว
สบายดี
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บาย